ครับ
จริงๆก็
เป็นไงครับ
ดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวโฟมเซรั่มวิซีของ Garnier ครับแล้วก็
ใช่ ได้มาเจอทุก
จริงๆเราเพิ่งจบ fan con มาด้วยเพิ่งเจอแฟนๆมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณที่ก็มาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยใช่
ครับ เหมือนทุกคนจะเบื่อหน้าเราละเจอบ่อยไปหน่อย
ใช่ กลัวทุกคนเบื่อ
ทุกคนไม่เบื่อหรอก
แต่กลัวทุกคนเหนื่อยด้วยเพราะว่า2 วัน fan con 2 วันติดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบดูทุกคนใช้
ใช่
energy เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาคอยตามเราอีกอะไรเงี้ยครับแต่ก็ดีใจที่มาตามครับอยากให้มาตาม
ครับ
อันนี้มีการทดลองผลิตภัณฑ์บน
ครับ
ครับ
เวทีด้วยเป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้ก็โอเคนะครับแบบผมว่าก็อย่างที่พูดไปบนเวทีเนาะก็แบบนุ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเราได้แบบบำรุงไปในตัวทุกวันเลย
ใช่ ได้ทั้งทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวด้วย
ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้หน่อยค่ะ ฝากเลยค่ะ ฝาก
ฝากเลยครับฝากเลย
ครับก็ฝาก Garnier Foam Serum with C นะครับก็ ใคร อยากทั้งล้างหน้าแล้วก็บำรุงผิวไปด้วยในตัว
ไปในตัวครับ
ก็มาซื้อมาใช้กันได้ครับ
อ่ะค่ะขอย้อนกลับไปที่คอนเสิร์ต moment เป็นยังไงบ้างคะ2
ครับ
วัน
ก็ดีนะเป็นแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยเนาะ
สนุกมากผม ใช่ๆผมว่า feel มันคนละแบบสนุกคนละแบบแล้วก็ด้วย guest เราคนละแบบด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากๆจริงๆสนุกมากแบบไม่เหนื่อยเลยตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อย
ใช่
แต่ว่าไม่เหนื่อยเลยชอบมาก
อ้าวนานี้สามารถเล่นได้แบบอีก 7 วันเลย10
10 วัน
วันเลยเหรอ
10 วัน
วันเลยเหรอ
10 วันเลยเหรอ
อันนี้บอกไหว
เออ
แต่จริงๆผมกับสกายคุยกันแล้วแบบตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่า มันไม่เหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันเริ่มรู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากอยาก
ใช่
ถ้ามีโอกาสก็ไว้อนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่า happy มากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับใช่
คือเหมือนตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเหนื่อยแหละเพราะว่า ตั้งแต่โชว์เนาะ
ตั้งแต่ซ้อมมาเพราะว่าเราไม่ได้พักเลย
ใช่
เราแบบซ้อมมาแบบไม่มีวันพักเลยครับจนถึงวันจริงอ่ะ ใช่
ใช่ซ้อมแล้วก็แบบมีต้องทำ benefit กับแฟนๆต่อด้วย
ครับ
ซึ่งตอนแรกเราก็จะอ่อมไหมว่าแบบ
อ่าอ่า
ทำ benefit แต่ก็แบบพยายามจะ boost energy ครับแล้วก็สุดท้ายก็ไม่อ่อมแล้วก็แบบเหมือนพอเหมือนได้กำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาแล้วมันแบบ
อ่า ใช่ไม่ออก
เหมือนมัน fulfill ความรู้สึกเราอะเนาะ
ในช่วง ใช่ๆช่วง benefit อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เหมือนรอเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเราได้มีโอกาสเจอทุกๆคนที่มาดูอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกแบบมันก็ ปลาบปลื้มแล้วก็ได้พลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบพอเสร็จแล้วหมดก็แบบ
ครับ
หมดแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ เฮ้ยมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่กลับไปพักแล้วก็มาเล่นอีกวันแล้วอีกวันผมรู้สึกว่ามันก็ fulfill แบบเต็มอ่ะแบบไม่มีแบบ energy drop ไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรเงี้ยจนถึงจบ benefit ใช่จนถึงจบ
วันที่สอง
benefit ผมก็คุยกับสกายแบบเออแม่งไม่เหนื่อยเลยเนาะอะไรเงี้ยจริงมันดีมากครับดีมากผมชอบมากชอบ
อย่างแขกรับเชิญของพวกคุณทั้งสองวันก็คือพิเศษมากๆเลย
ของคุณ
ทำเอาหลายคนว้าวว้าวอยู่นะ
สกายก่อนเลยคุณสกาย
คิดถึงไหมครับคิดไม่ถึงหรือคิดถึงเลย
เฮ้ยมันสองอย่างเลยมันไปควบคู่หนู
แล้วแต่พี่ๆรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าคือใครใช่ไหมตั้งแต่วันแรก
ไม่รู้หรอกไม่รู้
ไม่รู้หรอ
<laughs>
<laughs> ครับก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าเราพยายามจะทำทั้ง2วันให้โชว์ออกมาแบบว่ามันไม่ซ้ำกันแล้วก็เลยเลือก guest ออกมาที่ พยายามจะหาอะไรที่คนดูคาดไม่ถึง
อ่า
ครับของผมวันแรกก็เลยจะเป็นพี่
นินิว
คริสติน่าแซ่แต้
ครับ
มันก็เกินคาดใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันก็เกินคาดจริง
ก็เกินคาดผมว่าทุกคนก็คงงว่าแบบ connect กันได้ไงแต่จริงๆก็มีเรื่องราวที่มาที่อธิบายไปในคอนเสิร์ต
ส่วนคนที่สอง
ตอนที่สองก็จะเป็นคุณวิน
คุณวินครับ
คุณวินก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันตอนมาอยู่ GMMTV นั่นแหละเพิ่งได้มาคุยกันเยอะๆแล้วก็รู้สึก เป็นคนที่มี energy ดีแล้วก็เป็นคนที่ ดูภายนอกเหมือนจะเท่แต่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
เราก็เลยจะแบบพยายามจะชวนมาทำโชว์อะไรที่มันดูแบบว่าเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นตัวเราด้วย
ก็หลายๆคน
นั่นแหละสิ่งที่คนหลายคนบอกว่าคุณดูเป็นคู่ที่เหมาะสมในการเต้นด้วยกันนะคะ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ๆร่างกายไม่ร่างกายมันสัมผัสกันมันสัมผัสกัน
อ๋อน่ารัก ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะแฟนๆว่ายังไงบ้างกับการ
ครับ
เกณฑ์คนนี้กับการเต้นด้วยกัน
ก็ดี ก็ดีนะเห็นทุกคนก็ โอ้ย happy
happy ทุกคน enjoy เขาเข้าใจเขาแบบเขาสนุกไปกับโชว์
จังหวะ
พอวินกับสกายมาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนตัวท็อปกับตัวท็อปมาเจอกันเลยครับใช่ก็เลย
เออตัวท็อปได้อะไรลูก
อะไรนะครับ
ตัวท็อปด้านไหนลูก
ตัวท็อปได้อะไรลูก
เขามีความสามารถส่วนตัวติดตัวเขาอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้น ทักครับ
เออ
ผมยังคุยกับดิวเลยโหเราแพ้ทักครับแน่เลยอะไรเงี้ยใช่
แต่โชว์เขาเท่นะทีดีทาดาแบบโชว์พลิ้วอะโชว์เป็นเสือ
ขอขายที่นิดนึงขออะไร
อ่ะเกมของนานี้2 วันเป็นยังไงบ้างคะ
ของผมก็น้องฮง LYKN ครับก็รู้สึกว่าน้องฮงเก่งมากเก่งแบบเก่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเก่งจนแบบผมไปสะกิดว่า เต้นเอาให้พี่รอดด้วยนะแบบว่าอย่าให้พี่ตายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาน่ารักมากแล้วน้องเก่งมากส่วนน้องดิวก็ เป็นคนที่มีไฟแบบสูงมากแบบว่าพี่นานี่ครับแบบมีอะไรมาเสนอตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็ happy ที่น้องทั้งสองแบบเขา enjoy ไปกับเราแล้วก็เต็มที่ไปกับเราสนุกมาก
ดิวกับนานี้เขาเป็นยังไงบ้างคะคุณสกาย
ดีครับก็ทุกคนนี่ก็รู้จักกันมานานแล้วก็แบบดูเป็น energy ที่ดีอ่ะดูเป็นพลังบวกส่งให้กันก็เห็นเวลาเขาซ้อมเขาก็ เหมือนก็ชวนกันแบบว่าคิดนู่นนี่นั่นดีไซน์โชว์ออกมาก็ รู้สึกดีที่เขาแบบว่ามี guest ที่มาคอยช่วยเหลือเขาด้วย
อีกหนึ่ง
อย่างคอนเสิร์ตเขาบอกว่า happy มอบความสุขไปแล้วแต่เธอก็ยังมอบโชค
อันนี้ผมไม่รู้ตัวไม่รู้จริงๆรู้งี้แบบผม
ผมก็ซื้อบ้าง
รู้งี้ผมก็ซื้อบ้างหลังจากเนี้ยผมทำงานอะไรผมเริ่มดูเลขรถแล้วครับทุกวันเนี่ย
ใช่คือมันเป็นเหมือน
ใช่
เป็นข้อเสียของเราในวันนั้นแหละที่แบบว่าพยายามตั้งใจจะโฟกัส
ใช่
กับคอนเสิร์ตจนไม่ได้ดูเลขทะเบียนเลย
จะเราเริ่มดูอะไรใกล้ตัว
แต่เห็นบอกว่าเขาถามเลขจากสกายแล้วสกายโวยวายใส่เขาก่อน
นิดนึง
แล้วเป็นไงล่ะ
มันเป็นทุกขลาภ
ก็ต้องอย่างนี้แหละไม่งั้นก็ไม่ถูกหรอกจะให้เลขตรงๆมันไม่ถูกไงใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่า มีอะไรมันต้องมีอุปสรรคก่อนที่โชคลาภจะกลับเข้ามาหาเรา
เขาก็เลยบอกว่าคาถาอิมินาสกายนานิคือขลังม ก
ขังก็เอามาให้พวกเราบ้างก็ได้ครับ
เราลองท่องไหมเราลองท่อง เออเราลองท่องสิเพราะคุณไม่ยอมท่องไง
เธอต้องทำแล้วแหละถ้ามันได้ผล
เออถ้าคุณท่องคุณอาจจะถูกไง
ออกแบบเริ่มบูชาพวกผมกันแล้วทุกวันเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ครับก็
เป็นพระบิดาแล้วตอนนี้
บอกว่าในคอนเสิร์ตมีอีกหนึ่ง moment ก็คือ นานี้เสียน้ำตาทั้งสองรอบ
ครับ รู้สึก
ยังไง
ปะก็มันปลื้มปิติอะครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอย support เรามาอะไรเงี้ยเขาแบบเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบ เนาะแบบที่เหมือนร่วมเดินทางกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งจนมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนจริงๆพวกเราก็แบบ เหมือนแยกกันเติบโตมาเนาะแล้วก็ เพิ่งมารวมตัวกันแค่ระยะเวลา 3-4 เดือนเองมั้ง
ครับ
ไม่ถึงนะประมาณ3 เดือนนะตั้งแต่ธันวา
3 เดือน 3เดือนกว่า
มกรากุมภา
ใช่
ใช่แต่ก็แบบรู้สึกเหมือนแบบว่ามีเรื่องราวมี story เจอกันแบบว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันครับก็รู้สึกเหมือนมีความผูกพันกับแฟนๆทุกคนด้วย
ใช่มันเหมือนมันเป็นก้าวที่ ก้าวแรกของพวกผมที่มันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้การ support พวกเราแบบว่าจากใจจริงที่รู้สึกได้เลยว่าเขาพยายามทำอะไรบางอย่างให้เราไปถึงจุดบางจุดอะไรเงี้ยก็พวกเราก็จะเต็มที่แบบไปกับแรงที่ทุกคนผลักมา
ครับ
ในคอนเสิร์ตของสกายรอบที่สองสกายพูดว่าเล่าว่าเป็นคนเลือกว่าอยากเล่นกับนานี้
ก็มันก็จะจริงๆก็ช่วยๆกันเลือกกับพี่ถาแหละเพราะว่าเขาก็มีเสนอมาว่าแบบเคมีเราน่าจะเข้ากับคนนี้คนนี้แต่เราแบบแค่รู้สึกว่า เราเจอนานี้บ่อยแล้วก็เรารู้สึกคุยกันแล้วแบบมันคลิกเข้ากันแล้วก็พี่ถาก็เห็นด้วยก็เลยตกลงมาเป็น
นานี้รู้มาก่อนไหมคะว่าตอนนั้นเขา
ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ผมรู้แค่ว่าอยู่ๆก็แบบมีโปรเจกต์นี้ให้ได้ร่วมงานกับสกายนะตอนนั้น ไม่รู้ว่าสกายเป็นคนปลุกปั้น
ขอบคุณผมยัง
<laughs> ขอบคุณครับ
ดีมากไอ้หนู
โอ้โห
อ่ะพี่ขอย้อนกลับไปตอนความรู้สึกแรกของทั้งสองคนตอนที่รู้ว่าพี่ทีมงานถูกได้18 ล้านเป็นไงว่าความรู้สึกแรกของเราทั้งสองคน
เราทักหาเขาเลยไหมครับ
เออ
ผมตกใจก็ผมเพิ่งลงคอน ผมเพิ่งเสร็จจากคอนมาแบบลงเวทีมาเลย แล้วก็มีพี่มาสัมภาษณ์แล้วเขามาบอกว่ามีทีมงานถูกหวย18ล้านผมก็ฮะจริงเหรออะไรตกใจมากใช่ผมก็เลยหลังจากนั้นก็เริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าแบบรถที่นั่งมาอะไรบ้างมีเลขอะไรบ้างอะไรครับ
ได้หมด
ใช่
แต่ของผมอะคือของผม
ได้ทุกอย่าง
สกาย
เขาบอกระหว่างตอนคอนเลยเพราะว่าผมมาแต่งหน้ากับพี่เขาเป็นผู้ช่วยพี่ช่างแต่งหน้า
อืม
แล้วระหว่างโชว์ก็ลงไปแล้วเขาก็แบบตกใจใหญ่แบบโอ้ย เมื่อกี้แบบมีเรื่อง มึงแบบเรื่องจริงเลยนี้ไม่จ้อจี้ ถูกหวย18 ล้าน
โหดมาก
ขอเขาไหมขอเขาไหมเราได้
เรา เราได้ไปพูดอะไรกับ
เราได้
ส่วนแบ่งอะไรไหมเป็นรถ
เขาไหม
ไปหักเปอร์เซ็นต์จากเขาไหม
เรานะ
ก็บอกว่า
เออ
ถ้าผมเป็นเขาก็คงไม่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วล่ะ
คุณจะไม่ทำงานเลยเหรอถ้าเราถูกรถไม่ทำงานเลยเหรอ
ไม่ทำงานละ
เออ
เขาได้มาคุยกับเราไหมแบบว่าเขาได้มาขอบคุณเราหรือได้มาแบบมาแซวเราไหม
คือเขานิ่งอ่ะเขานิ่งแบบเหมือนแบบตกใจแต่แบบมันตกใจอยู่ข้างในแล้วแบบนิ่งมากเหมือนแบบคนไม่ได้ถูกหวยอ่ะแต่แบบจริงๆถูก18 ล้านเนี่ย ใช่เขาก็บอกอยากอะไรอยากกินอะไรอยากได้อะไรเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
เออแล้วบอกไปยัง
แล้วบอกไปยัง
ยังเลยวันนั้นโฟกัสกับคอนเสิร์ตอยู่
นี่หลังจากนี้เรากังวลไหมคะแฟนๆจะจับจ้องเอาเลขหวยจาก
ทุกอย่างที่เป็น number ที่เกี่ยวกับพวกเรานะคะ
เลข
ไม่กังวลหรอกแต่ว่าถ้าซื้อก็บอกกันด้วย
ใช่
เออ
ถ้าซื้อก็บอกกันถ้าถูกก็ลองสะกิดมาก็ได้ครับ
อ่าลองบอกสักเลขสอง
เออ
มีเลขไหมสองเลขครับ
เลขสิคะ
เอาวันนี้ขอสักสอง
จากตัว
เมื่อ
เลข
สำหรับวันนี้อ่ะ
กี้นานี้บอกว่าไปดูว่า
เอาจริงๆผมบอกใครไม่เคยถูกเลยใช่
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูว่าเผื่อ
เนี่ยผมก็ลองดูทุกครั้งไม่เคยถูกสักครั้งเลย
ไม่ต้องตั้งใจบอก
ไม่คือ
เป็นไกด์
แกล้งๆเอาไม่
มันต้องเป็นเหมือน
ของคนละตัวอะไร
เป็นไร
แบบว่า
แบบไม่
มันต้องแบบ
สิ่งที่เรา
ตั้งใจ
เออไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่
กำลังทำอยู่แต่ว่าทุกคนเห็นเองอะไรเงี้ย
สมมุติว่าอยู่ๆอันนี้เป็นเลข8แล้วผมแบบเอามือไปแอะอย่างเงี้ย ไม่แน่เผื่อเลข8อ๋อ
เนี่ย สมมติแบบเมื่อกี้ล้างมืออยู่ๆเฮ้ยเอาเลขออกมาอยู่ตรงมืออย่างเงี้ย
เอ๊ะ เป็นต้นไม้เลย
อ่ะโอเคนะคะ
อ่ะ
ฝากหน่อยเคล็ดลับหน้าใสของทั้งคู่หน่อยนะสกาย
เดี๋ยว
แต่ว่าอย่าไม่ต้องเอาแบบผ้าอะไรมาผูกพวกผมนะครับผ้าที่เป็นสีเป็นสีอะไรเงี้ยพวกผมไม่ได้แบบเป็น
ชอบสีอะไรเขาจะได้ถูก
อะไรนะครับ
ถ้าเขาเอาน้ำแดงมาให้ล่ะ
สีชมพูไงเดี๋ยวเขาเอาสีชมพูมา
เกี่ยวน้ำแดงต้องมาไหม
น้ำแดงเขาได้
น้ำแดงได้แต่ต้อง
เออ
แต่ผ้าสามสีรับไหมคะผ้า
เป็น
ผ้ารับไหมคะถ้ามีผ้ารับไหมคะ
สาม ถ้ามีคนเอาผ้าสามสีมาให้รับไหมคะ
ถ้ามีผ้า
หน้าสาม
ผ้าสามสีมาให้
อ่ะให้เลือกสีเลยสามสีเอาสีอะไรบ้าง
มันจะออกเหมือนพวกผมเปิดสำนักกันแล้วนะเหมือนมีตำหนักกันแล้วอ่ะ
โอ้จะกรมตำรวจลงพวกผมทำไงเนี่ย
เฮ้ย พี่แดนพี่แดน
อ่ะเขา
ฝากขอเคล็ดลับหน้าใสหน่อยฝากเคล็ดลับหน้าใสหน่อยนะสกายก่อนเลยลูก
ครับ
ครับก็ขอฝากนะครับ Garnier
โฟมเซ รั่มวีซีนะครับ
Foam Serum Vit C นะครับก็เป็นเคล็ดลับหน้า bright ล้างเดียว bright ของพวกเราครับ
นานี้ครับ
เหมือนกันครับเหมือนสกายเลยครับก็อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ครับลองเปิดใจเปิดโอกาสลองใช้ถ้าแบบใครที่สนใจจริงๆชอบจริงๆก็ มันจะช่วยแบบเรื่องบำรุงไปด้วยแล้วก็แบบชีนหน้าให้สะอาดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าใครแบบสะดวกหรือใครอยากลองก็มาที่เอ็มสเฟียร์ได้ครับ
โอเค ขอบคุณ
อ่ะถ่ายรูปก่อนนี่ก่อนมา
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวดูมีเลสไน
อ่ะ